สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นะก็มีสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของสิระครับท่านโดยตอนนี้นั้น หลังจากที่ท้าไขว้กับไฮโซลูกนัทหรือว่าลูกนัทธนากิจอำนวยนั้นเรื่องการที่ตาบอดจริง หรือว่าตาบอดไม่จริงอะไรก็สุดแท้แต่นั้นแล้วก็มีการท้าทายกันอย่างงู้นอย่างนี้ครับท่านให้วางเงิน1 ล้านบาท แล้วก็ลูกนัทก็ได้ทำการเกทับเป็น10 ล้านบาทนั้น วันนี้ก็ได้มีการออกบ้านทรงไทยนะครับท่านผู้ชมแถวแถวหลักสี่ที่บรรดาม็อบทั้งหลายนั้นเคยเข้าไปรวมตัวกันอยู่ชั่วกุชั่วยามหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยแฮชแท็กสิระไม่มีตังจ่ายพุ่งทวิตเตอร์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากนั้นสิระก็บอกว่าเนี่ยรู้ไหมเนี่ยผมไม่ใช่เด็กเล่นนะเนี่ยรู้ไหมเอกระดาษเช็คแผ่นเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่มีมูลค่าแค่10 บาทก็ไม่ทราบว่าสิระเจนจาคะนั้นมันเคยได้เช็คบ้างหรือเปล่าสมองตัวเองไม่ใช่โอ้ยตายแล้วไม่รู้ว่าเคยเช็คบ้างหรือเปล่าว่าถ้าเกิดสมมติเอาเงินไปขึ้นนี้ก็จะมีมูลค่า10 ล้านนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อาจจะเป็นการเล่นละครเป็นมวยล้มต้มคนดูเลยอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับสิระนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าทำสำเร็จอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวในการเบี้ยวนี้แล้วก็ได้ทำการเดินออกไปแบบฉลุนฉุนเฉียวนะครับทำต่างๆนานาก็สรุปว่าไฮโซลูกนัทก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกับตอนที่คุยทางโทรศัพท์เลยคุยทางโทรศัพท์นั้นก็เหมือนกับว่าเป็นผู้เป็นคนแต่ไม่ใช่เหมือนกับว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับแต่หลังจากที่อยู่หน้าสื่อหน้ากล้องนั้นจะเป็นการ act art smart ลำไยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านเดี๋ยวจะมาแถลงอีกทีส่วนตอนนี้เจนนิเฟอร์คิมก็ได้ลุยฟ้องคนด่าแล้วก็เรียกสูงสุด1 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บ่นเฮ้ยบอกว่าต้องเป็นคนประเภทไหนเนี่ยถึงจะมากด dislike ในรายการที่เจ๊คิมชวนเชื่อชวนชิมอะไรสักอย่างนี้นั้นก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้นแห่กันไปกด dislike จำนวนมากนะครับท่านผู้ชมพวกฝั่งที่เป็นขนมหวานราดกะทินั้นก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมดีเหลือเกินเนี่ยหลังจากโดนทัวร์ลงนี้ก็ประสบปัญหาไม่ใช่ไม่ประสบปัญหานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าได้ยอด engagement ได้ยอดการมองเห็นโดยคลิปวิวอาจจะไม่เคยถึงแสนนั้นแต่ตอนนี้ก็ถึงแสนแล้วอะไรประมาณนี้นั้นนะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นแสนสาหัสหลังจากนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติโดนกด dislike เยอะๆเกิน10คลิปขึ้นไปนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อช่องหรือไม่อย่างไรนี้ก็ต้องจับตามองอีกทีนะครับท่านส่วนตอนนี้ อะไรวะอดีตผู้กำกับโจ้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าโจโจ้ถุงดำนั้นก็ซีดแล้วตอนนี้กองปราบชี้เหยื่อขาดอากาศหายใจแล้วก็รอย้ายคุกก็ต้องติดตามอีกทีว่าย้ายคุกนี้ถ้าเกิดย้ายจากเรือนจำพิษณุโลกเข้าไปอยู่เรือนจำนครสวรรค์นั้นก็จะอาจจะประสบปัญหานะครับท่านผู้ชมบันเทิงเรื่องลื่นแน่เพราะอาจจะไปเจอกับกลุ่มบรรดาประชาชนทั้งหลายที่เข้าไปอยู่ในนั้นโดยที่ผู้กำกับโจ้เป็นคนจับนี้โดยถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีนอกไม่มีในไม่มีอะไรในกอไผ่นั้นก็อาจจะไม่เป็นไรครับท่านแต่อันนี้ถ้าเกิดมีอะไรในกอไผ่นั้นก็อาจจะโดน จุดๆในนั้นหรือเปล่านั้นก็ไม่ทราบครับท่านส่วนตอนนี้พระที่ออกมาหิ้วขนมหวานนะครับท่านผู้ชมหิ้วข้าวหิ้วอะไรต่างๆนานาไปเยี่ยมอดีตผู้กำกับโจ้นี้ในคุกวันนั้นนะครับไม่ใช่ในโรงพักที่นครสวรรค์นั้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าพระนั้นก็จะโอ้ยไม่รู้จะพูดอย่างไรดีแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยขณะพระอวยโจ้โดนตะเพิดพ้นวัดแล้วแล้วก็ <laughs> พ้นวัดแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยได้มีการออกมาจากสื่อหลายๆช่องโดยพระคนนั้นก็ไอ้พระองค์นั้นหรือว่ารูปนั้นก็ชื่อพระอานนท์นะครับก็ต้องจับตามองต่อไปโดยตอนนี้เจนนิเฟอร์คิมกันก่อนครับท่านโดยก็ได้มีกระแสข่าวต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ ได้ทำการ ออกรายการอะไรต่างๆนานานั้นแล้วก็ได้มีการส่งเสียงอะไรต่างๆนานานั้นของเจนนิเฟอร์คิมนั้นอันนี้ก็เกิดอาการน้อยใจอ่ะโดยเจนนิเฟอร์คิมครับท่านนักร้องชื่อดังแต่หูของผมนั้นก็ยังเข้าไม่ถึงเพลงของคนพันนี้นะครับท่านผู้ชมโพสต์อย่าใจร้ายกันนักเลยหลังดราม่าชาวเน็ตแหกกด dislike ใน YouTube ลั่นกำลังช่วยคนดูแล้วก็บางอันนี้มาจากอมรินทร์นะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ก็ได้ทำการปิด IG หรือว่า Instagram ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าไม่ทราบว่ารถทัวร์ไปแบบไม่มีไกด์นี้ส่งผลนี้ด้วยหรือเปล่าโดยปิดคอมเมนต์ IG เจนนิเฟอร์คิมฟาดต่อชุดใหญ่ซัดเดือด YouTube ลั่นรวยพอใช้ถึงชาติหน้าครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติไม่ทำอะไรนั้นหยุดงานอะไรไปเลยนั้นเงินก็ใช้เหลือเฟือนะครับแล้วก็ได้มีการ อ้างออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องให้บรรดาประชาชนทั้งหลายที่มันมาวิจารณ์นี้จะต้องเอาเงินมากราบตีนให้ได้นั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตอนนี้ก็พุ่งเทรนทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนั้นก็คือเจนนิเฟอร์คิมแต่ตอนนี้ร่วงลงมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีดาวรุ่งพุ่งสู่เมนประจำสภาตอนนี้คือสิระไม่มีตังค์จ่ายนั้นพุ่งทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ส่วนรัฐบาลใช้งบ500ล้านจ้างคนดังจ้างอินฟลูเอนเซอร์จ้างช่องต่างๆนั้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะโดนตอนแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนที่ว่านั้นไม่ใช่ตอนแบบขันทีนะไอ้นี้ตอนรู้สึกว่าจะเหลือ100 กว่าล้านแล้วนั้นโดยถ้าเกิดข่าวนี้ไม่เป็นข่าวนี้ก็ อาจที่จะไม่โดนตัดหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยก็ได้มีการแนะนำต่างๆนานาโดยผัวเมียอยู่ในบ้านนั้นก็นอนห่างกันเกิน1 เมตรถ้าเกิดท่านจะมีสัมพันธไมตรีกับเมียของท่านนั้นก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า1 เมตรนี้ไม่มีใครยาวถึงก็อาจจะเป็นยาวลูกหยีหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจครับท่าน ลั่นรวยพอถึงชาติหน้าอันนี้มาเรื่องเจนนิเฟอร์คิมกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยกลัวซะที่ไหนเจนนิเฟอร์คิมเปิดวอฟาดเดือดชาวเน็ตลั่นรวยพอใช้จนถึงชาติหน้าอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ทำการโกรธอะไรสักอย่างน้อยใจอุ้ยทำไมคนมากด dislike เยอะแบบนี้โดยรายการเจ๊คิมเจ๊ซิมช่วยชาติช่วยอะไรวะอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมจำชื่อรายการไม่ได้เพราะว่าไม่เคยเปิดเข้าไปดูแต่เมื่อวานนั้นเปิดเข้าไปดูก็มีคนมากด dislike รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนั้นเมื่อวานนี้จะรู้สึกว่าคนยอดกด dislike นั้นอยู่ที่ 26,000 นะครับท่านผู้ชมตอนนี้อาจจะพุ่งพรวด อย่างเป็นทางการเลยก็ได้ส่วนยอดไลค์นั้นก็อยู่ที่หมื่นกว่าๆก็สรุปแล้วยอดกด dislike นี้แม่มึงเอ้ยล่อไป 20,000 เลยนะครับก็เป็นยอด engagement ที่ สำนักข่าวลอดช่องหลายสำนักข่าวนั้นบอกว่าเนี่ยน่าภูมิใจกระตุ้นยอด ก็ต้องขอเตือนไว้ตรงนี้ครับท่านหากว่าโดน dislike เยอะๆนั้นท่านอาจที่จะเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวสำหรับช่อง YouTube กลัวซะที่ไหนเจนนิเฟอร์คิมเปิดวอฟาดชาวเน็ตลั่นรวยพอใช้จนชาติหน้า เปิดฉากต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมลั่นรวยพอใช้จนถึงชาติหน้า งานนี้ชาวเน็ตอึ้งพฤติกรรม จวกยับคา YouTube ครับท่าน โดยเริ่มมีดราม่าต่างๆนานานะครับท่านผู้ชม 2-3 วันไปแล้วนี้เจนนิเฟอร์ซิมไม่ใช่เจนนิเฟอร์คิมโอ้ยตอนแรกก็จะอ่านผิดเป็นเฟอร์นิเจอร์ซิมแล้วไอ้เฟอร์นิเจอร์คิมแล้วโอ้ยทำไมชื่อมันอะไรแบบนี้วะเนี่ยที่ดูเหมือนจะเจอศึกหนักนะครับท่านผู้ชมหลังจากแฟนเพลงแล้วก็ชาวเน็ตที่ถูกมองว่าคอมเมนต์และตอบโต้ชาวเน็ตด้วยถ้อยคำหยาบคายตลอดจนทัวร์ลงสนั่นต้องปิดคอมเมนต์ใน IG ไปนะครับท่านผู้ชมโดยผมก็อยากจะบอกนะว่าอะไรวะเนี่ยที่มันมีอะไรหยาบคายประมาณนี้นั้นมันคืออะไรแต่ว่าผมอ่ะเป็นคนสุภาพครับท่านอันนี้ก็ไม่รู้ว่ากูสร้างภาพหรือเปล่านี่ก็ต้องจับตามองโดยล่าสุดครับท่านเดอซิมไม่ใช่คิมฟาดชาวเน็ตใหม่ผ่าน YouTube เอาอีกแล้วโดยหลังลงคลิปคู่กับแจ็คแฟนฉันเป็นการรีวิวช่วยชาติก็ไม่รู้ชาติไหนนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นชาตินี้ให้ร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าต่างๆซึ่งหลังจาก ลงคลิปใน YouTube ก็ได้มีคนมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมแห่เข้าไปคอมเมนต์โดยคิมนี้โอ้โหอันนี้ใช้คำว่าสาวคิมผมเรียกว่าคิมเฉยๆก็พอได้มีการตอบกลับอย่างดูเดือดอาทิรอ dislike EP ต่อไปอยู่นะคะโอ้ยตายแล้วตายแล้วชาวเน็ตคนนี้เขาบอกว่าเนี่ยรอ EP ต่อไปนะเนี่ยกำลังจะกอ dislike รอกด dislike ให้อยู่ทำให้เจนนิเฟอร์คิมครับท่านซึ่งตอนแรกผมอ่านชื่อผิดเป็นเฟอร์นิเจอร์ซิมนั้นก็ต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มอันนี้ไม่ได้ตั้งใจ โดยเจนนิเฟอร์คิมเจนนิเฟอร์อะไรสักอย่างนี้ตอบกลับว่าใครแคร์คะหนูไม่ต้องทำรายการเงินก็เหลือใช้เยอะกว่าครอบครัวหนูอีกอย่ามัวมาเม้นด่าคนที่รวยแล้วไปทำงานหาเงินให้ได้สักกับผีกอะไรวะที่ป้ามีนะคะอุ้ยก็เป็นการยกตนข่มท่านหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมไล่ชาวเน็ตให้ไปทำงานบอกว่าควรจะไปทำอะไรให้มีเงินเท่ากับตัวเองก่อนประมาณนี้ด้วยข้อความจากชาวเน็ตว่าไม่สนับสนุนตามด้วยข้อความจากประชาชนนะครับท่านผู้ชมไม่สนับสนุนคนมีพฤติกรรมเยี่ยงนี้ไม่ใช่แบบนี้ทำให้ซิมมาตอบอีกแล้วครับท่านพฤติกรรมดีแต่ขาดความภักดีไม่ต้องมาสนับสนุนกูค่ะกูรวยพอใช้จนถึงชาติหน้านะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปและเจนนิเฟอร์คิมเจนนิเฟอร์อะไรสักอย่างนี้ก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยยังดีนะที่ผู้อะไรวะที่เป็นสปอนเซอร์นี้ยังใจดีต่อครับท่านก็ต้องจับตามองว่ารอบหน้านั้นจะใจดีอยู่อีกหรือไม่หลังจากที่โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโดยตอนนี้เจนนิเฟอร์ซิมเจนนิเฟอร์คิมเฟอร์นิเจอร์อะไรสักอย่างนี้ก็ได้ส่งทนายหรือเปล่ากันไม่อาจแน่ใจโดยเลวดี ไม่ใช่เลวดีโอ้ยอ่านชื่อเกือบผิดนะครับท่านผู้ชม สระเอรอเรือวอแหวนดอเด็กสระอีเลวดีผมไปอ่านชื่อผิดเป็นเลวดีอุ้ยขอโทษด้วยเลวดีไม่ใช่เลวดีกับเจนนิเฟอร์คิมแจ้งทัวร์ลงบูลลี่ดูหมิ่นดำเนินคดีกว่า200รายแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยรู้สึกว่าจะฟ้องรายละ1 ล้านอะไรจะขนาดนี้นั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็เอาเป็นว่า let it be ไปก่อนส่วนตอนนี้มาเรื่องสิระนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ทวิตเตอร์นั้นก็พุ่งอันดับ1เทรนทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวครับท่านแฮชแท็กสิระไม่มีตังค์จ่าย หลังจากที่ท้าเดิมพันนั้นโดยสิระท้าเดิมพันอยู่ที่1 ล้านบาทส่วนลูกนัทนั้นเกทับนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยล่อเข้าไปฟาดถึง10 ล้านบาทนั้นแล้วก็สิระครับท่านก็ได้ทำการบอกว่าเนี่ยลูกนัทเนี่ยตาบอดไม่จริงหรอกนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติบอดจริงก็จะต้องอะไรว่าตรวจ2 หมอ3 หมออะไรของมันนั้นก็รู้สึกว่าจะหัวหมอใช้ได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับสิระนี้แต่หลังจากที่ผ่านไปอย่างชั่วนาตาปีไม่เกือบถึงอาทิตย์นั้นก็ได้ประชาชนทั้งหลายได้ถามเฮ้ยสิระเมื่อไหร่จะจ่ายเงินอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจวันนี้เลยออกมาหาซีนก็หายแฟดนะครับท่านผู้ชมโดยบอกว่าเช็คของธนากิจอำนวยหรือว่าไฮโซลูกนัทนั้นมีมูลค่าแค่10 บาทโดยก็ได้มีการเซ็นมีการคาดชื่อต่างๆนานา ใส่ชื่อสิระนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จำนวนเงิน10 ล้านบาทนี้พอหลังจากลูกนัทมาจริงโดยสิระมันอาจจะนึกว่ามาไม่จริงนั้นก็ทำเป็นฟาดงวงฟาดงาบอกว่าเนี่ยผมไม่ใช่เด็กๆแล้วนะไอ้เนี่ยกระดาษแผ่นนี้เนี่ยมีราคาแค่10 บาทก็ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหนมานะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีโดยเป็นอีกประเด็นสำหรับสิจ้าเจนจาคะสสอะไรของมันก็ช่างแม่ไปก่อนครับท่านกับลูกนัทธนากิจอำนวยที่ท้าทายวางเงินหลังกรณีตาบอดนั้นสรุปคือวันนี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับท่านผู้ชมโดยใครคาดอย่างไรนั้นไม่แน่ใจแต่ผมคาดไว้แล้วว่าสิระอาจจะเบี้ยวสรุปคือเบี้ยวจริงๆครับท่านแต่อันนี้ผมไม่ได้สรุปเองประชาชนทั้งหลายเขาออกมาบอกแบบนี้ว่าเนี่ยมันเป็นการเบี้ยวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไฮโซลูกนัทก็ได้บอกหลังจากที่สิระทำเป็นฟาดงวงฟาดงาเดินออกไปแล้วนั้นบอกว่าเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดเอาไอ้เนี่ยจะ10 บาทได้ไงในเมื่อมันเป็น10 ล้านบาทนี้พร้อมกับเป็นการถ้าเกิดสมมุติยังไม่ทันใจรอบนี้นั้นเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ก็ได้แล้วก็ทำการฉีกเช็คนะครับแล้วก็ได้มีการเกทับเสริมเพิ่มเติมไปอีกว่าไม่ต้องห่วงหรอกว่าผมจะเบี้ยวเพราะว่ารถที่นั่งมานี้ก็ราคาเกิน10 ล้านนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นแรงโรเวอร์หรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่หรือจะไม่ใช่นั้นผมก็จำไม่ได้แล้วโดย สิระครับท่านบอกไม่ใช่เพื่อนเล่นของลูกนัทแล้วก็ไล่ให้ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นพร้อมระบุก็ให้ข้อตกลงยกเลิกทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวเผยแพร่ลงสู่โลกโซเชียลก็ได้บอกว่าไอ้สิระมึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ก็ได้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตจำนวนมากจนผุดแฮชแท็กฟังดีๆนะสิระฟังอยู่มึงจะยิ้มไม่ออกแน่งานนี้แฮชแท็กสิระไม่มีตังค์จ่ายอ่ะอุ้ยทำไมพูดเรื่องจริงกันแบบนี้ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นการป่วนนะโดยหลายความเห็นระบุถึงท่าทีของสิระว่าเป็นการป่วนเนื่องจากไม่ต้องการจ่ายเงินแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากเลยสำหรับเรื่องนี้นั้นก็สรุปเบี้ยวครับท่านโอ้ยก็ตามคาดนะครับท่านผู้ชมอย่าง แน่นอนกันเลยทีเดียวก็ออกมาแบบนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยถ้าเกิดเป็นผมนั้นผมขอแนะนำให้ลูกนัทธนากิจอำนวยโดยตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะเนี่ยในทาง Facebook เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยอย่าไปใส่ใจกับคนพันนี้เลยเพราะว่าหลังจากที่ผมได้ทำโพลในเพจของผมนั้นโดย3ดาวรุ่งพุ่งสู่เมนประจำ รัฐสภาประจำสสนี้ก็ได้แต่ สิระเจนจาคะครับท่านควงคู่มากับเอปรินาผู้ท็อปฟอร์มไม่หยุดยั้งขายขี้ไก่เลหลังจนโดนยึดฟาร์มอะไรบุกลุกป่าอะไรต่างๆนานาว่ากันไปแล้วก็ไอ้น้อมนำอีกคนหนึ่งซึ่งยังไม่ได้โอนค่าขูดหินปูนไปให้เลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ส่วนอันนี้ สิระฉุนจัดลูกนัทเอาเช็ค10 ล้านวาง ลั่นใบละแค่10 บาทขู่ระวังตาอีกข้างนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่ามันจะหมายถึงตายายของตัวมันเองหรือเปล่านั้นก็ไม่มีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้นบอกว่า ไม่เกินคาดเดาครับท่านก็เป็นการบ่ายเบี่ยงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนึกว่าเขาจะไม่แน่จริงแล้วบอกว่าต้องเอาเป็นเงินสดผมก็อยากจะถามกลับไปว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติจะต้องจ่ายเงินให้มึง10 ล้านนี้จะเอามาเป็นเงินสด10 ล้านบาทใส่ท้ายรถนี้ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติมาเงินเป็นเงินสด10 ล้านจริงไอ้หอกนี้ก็อาจจะเบี้ยวได้อีกก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรโดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งนะครับก็ Let it be ข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านก็เอาเป็นว่าตามคาดเอาอีกแล้วอะไรวะเนี่ยแป๊บหนึ่งเงินสดๆอยู่ที่ไหนอยู่ที่แบงก์ไงสิระโอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยเปิดคลิปเดือดสิระวากฉีกหน้าไฮโซลูกนัทเอาเช็ค10 ล้านบาทมาวางเดินพันตาบอดทิพย์นะครับท่านผู้ชม ก็ยังคง โอ้ยกูไม่รู้จะพูดอย่างไรดีครับท่านโดยทำเป็นชี้มือชี้ไม้อย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายสิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมพูดท็อปฟอร์มไม่หยุดยั้งเคยไปที่ภูเก็ตไปทำพฤติกรรมแปลกๆวันนี้ก็ออกมาอีกแล้วก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้ใครคิดถึงผู้กำกับโจ้นั้นตอนนี้กลายเป็นอดีตไปแล้วนะครับท่านผู้ชมชีวิตอัสดงลงไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากที่เป็น ฉายาใหม่ตอนนี้โจโจ้ถุงดำนะครับก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะมีถุงดำยี่ห้อโจโจ้มาหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นก่อนหน้านั้นชูกุจยามนะครับท่านผู้ชมสสอมรัตน์โชติประมิตรกุลก็ได้เตรียมถุงดำนั้นมามอบให้กับนายกที่ผมชื่นชอบมันวันละเล็กน้อยถึงปานกลางบอกว่าแนะให้เอาไปพิจารณาว่าจะทำอะไรเส้นกับความโง่ดักดานอะไรประมาณนี้นั้นซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าอย่านะมันไม่สุภาพหรือจะสุภาพนั้นก็ช่างไปก่อนครับท่านแต่อันนี้เจ้าอาวาส วัดอะไรสักอย่างวัดภัทรสิทธารามที่ได้เดินทางไปไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับพระที่ชื่อพระอานนท์นี้ไปให้กำลังใจ ผู้กำกับโจ้นี้โดยบอกว่าเป็นคนดีนะเนี่ยไม่เคยโกงใครอะไรประมาณนี้ไม่เหมือนกับไอ้พวกอะไรบางอย่างโกงแล้วหนีไปต่างประเทศนั้นก็รู้สึกว่าตอนนี้จะโดนเช็คบิลแล้วครับท่านโดยบิลที่ว่านี้ก็สั่งพ้นจากวัดเอาละเว้ยเจ้าอาวาสวัดภัทรสิทธารามสั่งขับไล่ไม่ใช่สั่งขับพระอานนท์พ้นวัดเส้นปมให้กำลังใจอดีตผู้กำกับโจ้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยแต่แล้วพ้นวัดไปแล้วนะครับก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะไปวัดสายตาประกอบแว่นหรือว่าจะไปหาวัดใหม่อยู่ที่ไหนอย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยมีการโยงประเด็นเรื่องการเมืองต่างๆนานา อีกอันหนึ่งก็วัดภัทรสิทธารามออกคำสั่งให้พระอานนท์พ้นจากวัดอุ้ยผมให้กำลังใจผู้กำกับโจ้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็นำมา ถึงซึ่งตอนนี้ในหัวสมองผมนั้นผุดไอ้นี้ขึ้นมาได้ทันทีนะครับท่านผู้ชม เป็นไอเดียระดับสมองค่อนข้างที่จะไม่ฝังชิปนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดฝังชิปนั้นกลัวชิปมันจะหายอีกนั้นโดยแคมเปญอันนี้ก็คือว่าไปเยี่ยมอยู่อย่างไรให้โดนไล่พ้นวัดนะครับท่านผู้ชมโดยวัดดังวัดนี้ออกคำสั่งให้พระอานนท์ออกจากวัดครับท่านหลังหอบข้าวหอบของให้กำลังใจผู้กำกับโจ้ชี้ไม่เหมาะสมแล้วก็ประพฤติผิดทางโลกาวัชชะนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวครับท่านรวมถึงศรีสุวรรณจันทร์อะไรวะจันไรอะไรแล้วอ๋อจันอะไรสักอย่างหนึ่งศรีสุวรรณจันยา ก็ได้ไปยื่นร้องนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้นั้นโดนเส้นไปแล้วโดยเส้นชื่นชมผู้กำกับโจ้เป็นลูกผู้ชายพระอานนท์ไม่รอดครับท่านโดยขับพ้นโดนขับพ้นวัดโดยโดนขับพ้นวัดนี้ไม่ใช่ว่าขับรถแล้วก็พ้นเลยวัดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ให้อยู่วัดนี้แล้วอ่ะก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้น กูจะบอกตรงๆนั้นก็ไม่ได้อีกนะครับท่านเดี๋ยวหาว่าเป็นไอ้นู้นจากกรณีพระอานนท์ครับท่านแต่ว่าไม่ใช่พระอานนท์สมัยเมื่อช่วงนาตาปีนะเดินทางมาให้ผู้กำกับโจ้นี้แล้วก็บอกอย่างร้อนแรงซึ่งตนก็ยังดีกว่าซึ่งก็ยังดีกว่าคนโกงบ้านโกงเมืองแล้วหนีไปต่างประเทศจนกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้เรื่องของพระอานนท์นั้นพ้นออกจากวัดเรียบร้อยแล้วด้วยพระอานนท์สังกัดวัดต่างๆนานานี้ที่เขาบอกมานี้ไม่เหมาะสมอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมได้ส่งผลกระทบต่อคณะสงฆ์โดยรวมในเขตพื้นที่ก็มีคำสั่ง เจ้าอาวาสออกมาอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วครับท่านก็ต้องติดตามนะว่าจะไปอยู่วัดไหนต่อไปส่วนสิระแม่มึงก็ยังคง top form นะครับท่านผู้ชมทำเป็นนู่นทำเป็นนี่สะดิดสะดิ้งสุดท้ายก็เบี้ยวเงินอันนี้ประชาชนทั้งหลายเขาบอกไว้ในแฮชแท็กของสิระไม่มีตังค์จ่ายโอ้ถ้าเป็นผมนั้นคงจะต้องเอาปี๊บอีกแล้วครับท่านตามสูตรเดิมเลยไปเคาะประตูบ้านเรียกเฮ้ยปักปักปักพ่อทวีบอกมาทำไมอีกเนี่ยมึงอีกแล้วเหรอบอกจะมาซื้อขี้ไก่เลยหลังที่ครั้งก่อนเคยขายตัดหน้าคู่แข่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเอาใส่ปี๊บสักปี๊บหนึ่งโดยจะเอาหัวมุดเข้าไปอยู่ในนั้นในกระเด็นผู้ชมอย่างชั่วนาตาปีไม่ออกมาพบเจอใครอีกเลยถ้าเกิดเป็นตัวผมครับท่านอันนี้ก็เอามาแถลงให้ฟังส่วนอะไรกันอีกวะเนี่ยกำลังจะจบการแถลงข่าวไปแล้วเปิดมาเจอไอ้นี้อีกแล้วเฟอร์นิเจอร์ซิมไม่ใช่นี่หว่าอ๋อเจ๊คิมแล้วก็เลวดีไม่ใช่เลวว่าดี คือว่าเลวว่าดีนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเขาเลวดีไม่ใช่เจ๊คิมแล้วก็อีกคนหนึ่งคือเลวว่าดีจัดหนักร้องปอทฟ้องกาวลุดกูดเกรียนคีย์บอร์ดเรียกสูงสุด1 ล้านบาทครับท่านแล้วก็บอกว่าไม่มียอมความนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นแฮชแท็กสนั่นลั่นทุ่งทวิตเตอร์อย่าง เป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ที่อ่านผิดแต่ว่าถ้าเกิดสมมติผมอ่านเลวะดีนี่มันก็จะดูยังไงอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอ่านออกเสียงแบบไม่ชัดเจนนะมันจะกลายเป็นเลวดีแต่ต้องชี้แจงท่านว่าเลวะดีกูตกลงจะดีไหมวะก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านโดยสถานการณ์ทางการเมืองนั้นก็ยังคงเต็มไปด้วยความร้อนระอุพลเอกประยุทธ์นั้นก็ได้ทำการโผล่ออกมาแล้ววันนี้ในเรื่องการที่จะช่วยเหลือสมุทรปราการที่น้ำท่วมแถวบางปูนั้นทั้งที่ตอนนี้น้ำเริ่มจะลดไปแล้วนั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรส่วนพระอวยโจ้ไม่รอดโดนไล่ออกจากวัดอย่างที่แถลงไปแล้วนั้นอวยโจ้ครับท่านคุมถุงดำโดนไล่ออกจากวัดเจ้าอาวาสตะเพิดระบุทำตัวเฉาคณะสงฆ์เสื่อมระบุพระอานนท์สังกัดวัดไพรสนศักดารามจังหวัดเพชรบูรณ์มาขอเพื่อพักเพื่อเรียนปริญญาตั้งแต่ปี 63 โดยประพฤติผิดโลกวัชชะแล้วก็เป็นที่ติเตียนไปทั่วกระทบต่อสถาบันสงฆ์โดยรวมในเขตพื้นที่ให้ออกจากวัดทันทีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม สิระไม่มีตังค์จ่าย